สวัสดีพี่น้องครับสุขุทุกคนทาง YouTube นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อย งานแมตช์พิเศษก่อนเปิดวง <laughs> สองผัวเมียกินข้าวยามเช้าว่าใดผู้เฒ่าต้องกินตัว
ผู้ใดล่ะว่า
คอยนี่แหละว่า เจ้าเป็นคนว่าน้องว่านขอว่าแล้ว
อุตส่าห์ปิดมาตั้งโดนสิมาเปิดมื้อนี้ติละ
สิว่าจั่งใดเนาะ
เออก็กิน
โอ้ได้หยังเรากิน
ปิ้งไก่เนี่ยคนหากันเนี่ยมาแบ่งกันกินเนี่ย
นี่ล่ะเขาว่าคนหักกันมีพริกกินพริกไม่เกียกินเกีย
คนตัวเห็นเลย
โอ้ยเปลี่ยนไก่มีแต่อันมีแต่ไม้ไผ่แหมจะแบ่งกันกิน
ยังกินนั่นสิแหละมาไล่กับบ่ได้พี่น้อง
พูดอะ บ่ได้ใส่อัน
ผู้สร้างผู้สม
บ่ได้ใส่อันไก่หลายเด้ว่าแต่จำน้ำมันมันเอาว่าแต่เอากินข้าวคำใหญ่
แม่นพี่น้องเอ้ยผู้ใดเลือตัวศาสตร์อสุขมกับยายปวงเด้อมาไล่
บ่ จะไปขอเอฟซีมันน่าเกลียด
เตี้ย
ขอลูกศิษย์ลูกหาเนาะก่อนล่ำกับเขียนให้เรื่องล่ำกับแจ้งให้ล่ำเมียได้มาแล้วกับสิบ่กล้าให้ครูบาอยู่บ่เนาะ
สักใครสักใครบ่ยางว่าหัวปอดวัดซาศูนย์วะ
นี่แม่ปูแจ้งของล่ำนี่แจ้งเรื่องล่ำกับอยู่นี่แม่ได้มาลงมาแล้วกับสิบ่ให้ครูบาได้บ่
ว่าสิบ่ฮู้บุญฮู้พูดบ่ติ
ที่บ่ฮู้บนฮู้คุณแน่แต่
เออก็สิพากันหาอยู่แล้วเนาะ
ฮะ
แต่ว่าท่านก็สิร่วมหยอดเดียว
รถตะเคียนบ่
แม่หยังเสียงก็เป็นสั่นเจ้
ได้
กินยาบ่เพิ่งใด
กินยาสูบ
ไอ้สิพาจะไปเบิ่งเลข
เอาหยัง ไม่ใช่
ไปหั่น
พ่อจ๋าเมียเราบ่พ่อจ๋าผู้ใดนอนอยู่เนาะไปจังไดกับไผนี่
ผู้เดียวจ้ะ
ติเอาคือดีแต่ขอยไปนอนในแบง
โอ้ไปหลายคนอยู่สิ
<laughs> ฮักกระสุนเถอะ
รถเจ้าของที่จอดไว้นี่หรือ
บ่ให้อีเป่าเอาไป
อืม
อันนี้รถเจปอนะครับ อันนี้น้อง เปลี่ยนชื่อแล้ว น้องชบาเงิน นี่ดิชบาเงิน
ดอกส้ม
บ่เอาดอกสมชบาเงินอ๋อ
ต้นดอกส้มแม่งามกว่าดอก
ไปล่ะไปล่ะ
ฉันนอนอยู่ตรงรถบัส
ว้าย <laughs> เสียงเป็นสั่น
ฉันฝันมาเลขออก 42 43
เดี๋ยว เสียงบีเจไปเลย
เอาฟันมายังก่อน
ฉันฝันมาเลขออก
เอาให้พี่น้องเบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งเอาจะถือน้ำช่องลาหน่อยเอานี่
ใส่
ว้ายตายแล้วเสียงปักมือ
ตัวนี้ นี่เพิ่นเห็นเป็นเลขหยังนี่
บ่เอามือออกเพิ่นสิเบิ่งเอาดอก
ปื๊ดกระซูมนี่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 
เบิ่งเอาเด้ออีหลีเด้อ
ต้องเบิ่งไกลๆเออมันจั่งสิเห็นเออแต่เบิ่งนี่ก็เลขหกเนาะสู่หางมันดากมันสวดออกดากมัน
30
61
ออกเออนั่นล่ะ
อีหลีจั่งใดก็ 61
6 6 0 6 6 0 6 2
เอารถออกมา
นี่ยังวันนี้เลข33
นี่คืออันบรรยากาศนะครับ ตอน
บ่มีเงินซื้อดอกแม่
เลิกแล้ว
บ่เป็นการพนัน เห็นต้องให้รู้
เจ้าบ่บอกฉันเนาะเจ้าไปบอกบรรยากาศไหม อิหยังคือม่วนแต่ทางนั้นเป็นจั่งใด แม่หยังคือเสียงแซวๆผู้ใดถูกเลข ฮะ
ว่าไม่หยังเฮ็ดหยังนั่นสันดอก
โอ้ ว่ามันถูกเลขโอ๊ย ได้หยังกินจ้า
เบิ่งได้แกอันมีแต่ปิ้งไก่
โอ้
เอา
คือดีแท้ๆปิ้งไก่
แก้วจังไดเอา
ไปหาซื้อปิ้งไก่ก็ได้บ่ก็ได้ ไม่ยังหรอพ่อ เสือคิง อาบน้ำวันละล้างหน้าตัวนี้ แมวซอมอกับลูกสาว โอ้ทีมงาน ถ่ายทอดสดนะครับ ทีมงานถ่ายทอดสด เดือนนี้เดี๋ยวกะ เล็กน้อยน้องๆแดนเซอร์มาเคลียร์ ในทางวัด จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อนี้อยู่งาน โอ้ทางหลังเลี้ยวไปเนาะทางหลัง อ๋อทางนี้เขาจะเป็นสำเนียงนี่เนาะ มาสิพาหาเงินเฮีย พาหาเงินเฮียจัก5 บาท10 บาทก็นะ บ่พลาดเด้หาเงินเฮียนี่ ผู้เพิ่นเก็บขอดขยะนี่เพิ่นได้อีหลีเด้ นั่นเศร้าหยังบุ ได้หยังบุ อืม อืม แต่หมูหุงเป็นจานอยู่ แสดงว่า สั่งมาแล้วเมากินบ่เบิดมันเถอะพี่น้องครับอย่าลืมวันที่15นะครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรแพงนะครับสำหรับใครที่มาเบิ่งมาชมบ่ได้ฮอดหน้าเวที นะครับพี่น้องต่างประเทศ หรือต่างวัดที่บ่สามารถเดินทางมาได้นะครับเลิกงาน มาบ่ทันก็ยามมื้อแลงอยากเบิ่ง สาวน้อยเพชรแพงก็มีไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดนะครับขอบคุณแรงสนับสนุนนะครับคนละ100 บาท นะครับบัตร100 บาทสำหรับ ค่าสนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ และทีมงานก็ไลฟ์สดฮอดแจ้งจนเตยล่านะครับ เหมือนวันนี้นะครับ ได้เบิงโชว์นะครับ โชว์เปิดฤดูกาลใหม่นะครับ เต็มรูปแบบนะครับ เนี่ย เวที ให้เบิ่งเวทีชัดๆ เวทีงามแฮงเด้ มึงดู เวทีงามงาม
นาทีแล้ว
อันไหนพอ 10 นาทีอยู่
เอาให้มันได้10ออกได้บ่สู
ออกบ่ได้ตัวมาหยังทางนี่
เอาก็งับประตูเข้าก็ได้ ไหนเอางับประตูเข้าก็ได้
กลับไปทางหุ่นซะทางเก่าซะ
ทางเก่าจังได๋รถคันนั้นตันอยู่หั่นแหม
รถไฟ
รถ6ล้อ แม่กูก็เลี้ยวออกทางนั้น
ไปเบิ่งทางนี้ โอ้ นี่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 น้องบิวตี้ น้องบิวตี้กับผัว
เอาอีหลีเมื่อวานนี่ไอ้ที่อยู่หน้าหาดที่เขาไปเอา เออว่าเอ็มบิวตี้เป็นผัวเมียกัน
เอาเลยอีบิวตี้เป็นผัว
ฉันเป็นผัวละผมยาวเป็นผัว
สกันนางอีบิวบับบับเลย
เลสเบี้ยนสาว
ผู้ใดเขาบันแพงเห็นพี่โจก่อนมื้อนี้
อีบิวมึงกลับมาฝากหม่องติดตามมึงแน่
อีหยัง
ติดตามน้องบิวตี้ได้ที่ไหนเนี่ย
ได้ที่ Facebook Beauty สุกัญญานะคะ
เพราะว่าพี่น้องถามมาถ่ายน้องบิวตี้หน่อยนี่คอมเมนต์เมื่อกี้
Facebook Beauty สุกัญญาเป็นภาษาไทย
เออ
ไม่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ
แมน
เพราะว่าไม่ได้ทำ
แต่ว่ามี Facebook
แต่มี Facebook นะคะ
ผู้ใหญ่อยากทักไป
ทักได้เลย แอดเฟซได้เลย
ยืมงอกยืมเงินกับ
ยืมเงินบ่ได้มีแต่ที่บอกค่ะ โอเคนะคะ
วันนี้มาได้กิน
น่ากินหมูปิ้งกับข้าวเหนียว
โอ้ยอยากกินทำไม
ผู้ใดเขาบันแพงเห็นพี่โจก่อนฝากงานไป
อุ้ยไม่ได้เจอนางเลยอ่ะ
ไม่มื้อนี้ล่ะ
ต้องฝากรถตู้แล้วล่ะ รถตู้พาอันนั้นคุณพี่ รถคุณแม่สุภาพ เป็นทีมถ่ายนะครับ ถ่ายถอดสด
ล้มออกห้องได้ยิบล้อ รถพ่วงออกได้ครับรถพ่วงออกได้เชิญ
มามา
ขอบคุณมากอาจารย์บอกว่าก็ต้องล้มออกก็ได้ครับผมไม่ออกให้เรียบร้อยผมเนาะช่วงนี้ยังยาวยาวที่ไหนก็ได้ตัว
มา
ยาวครับยาวยาวขวามากเลยขวามากเลยมาไซส์อะไรอาจารย์
บ่ต้องนั่นก็ได้ดอก มามาตรงมาโลดตรงมาโลดตรงมาโลดเออตรงมาเลยตรงมาเลยหน้างานนะครับมา น้องอ้ำ
จ้า
บู๊ยามคือฉ่ำแต่ซื้อมือนี่ได้บ่มือนี่
ไอ้มันไปอมคุ้ยอยู่ข้าง
ว้าย มีเต็มคลิปแล้วนี่ดีผู้ใหญ่บ้านคือว่าฝากเราไป อันนี้กับผัวกับเมียตัวเพิ่น ผัวกับเมียกับลูกกับเต้า
นี่ยัง
ผัวเมียทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งเต้าบ่เนี่ย
เออทั้งลูกสาว
ทั้งลูกสาว
พ่อแม่ลูก
นี่รถพยาบาลนะ เก็บงาน แล้วเราสิข้ามถนนไปแล้ว เดี๋ยวสิเมียแล้วเด้เนี่ย ถ่ายเบิ่งจนว่าจบ จบ มุมที่ไม่เคยเห็น
ไปร้านตับร้านตับ
ฮะ ร้านปิ้งบ่ ไปกินปิ้งตับก็ว่าล่ะไป โอ้ย นี่เด้องวดสิมาเด้อ จั่งใดก็ซ่าง ใส่ตับอยู่ใส่
หมูปิ้งหน่อยจ้า เอาหมดนี่เลย หิวเนาะ
เอาสามอัน
เอาสอง เอาสาม
อันไหนจ้ะ
เอาหกไม้
โอ้ ไปแต่ว่าไปทางนั้นวะ
นี่หมูติดมันจะอร่อยมาก
เฮ็ดให้แหน่จักสองสามอันแหน่
ถ้าหมูปิ้งต้อง คุณผู้ชมครับ หมูปิ้งต้องกินแบบเนี้ย จะอร่อย ถ้าเป็นหมูปิ้งนมสด นมสดหนูบ่มัก
ต้องเป็นหมูปิ้ง
มันเลี่ยนอะ
โอ้ มันเกินไปโพด
มันบ่
ข้าวเหนียวหมดจ้า ไม่ได้กินหรอกจ้า หรือร้านนั้นมีบ่
ไหนร้านนั้น
ไปเบิ่งทางพุ่นก็ได้ข้าวเหนียวไป
เอาอยู่หมูปิ้งเอาอยู่
เอาหมูปิ้ง เอาคือเอา บ่
มีปิ้งตับบ่ ชินจัง
ล้างเอาจักไม้ สามบ่
แม่น
เดี๋ยวสิปิ้งอันนี้ละให้
เพราะว่ากินนั่นไก่ทอด คางไก่ทอด
หกไม้แล้ว กี่ไม้
ไม่หนู อันนั้น อันนี้เอาแล้ว
โอ้ โอ้
อันนี้ของหนูเลือกหกไม้
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ของเขานี่ไง ทอดจักไม้
อันนี้
เอาก็ไปหาซื้อข้างหน้า มันมีร้านเดียวดอกข้าวเหนียว
เออ
เอ้ย ไม้เท่าไหร่
ไปก่อน
ไม้ละ 5 ค่ะ
นี่อันนี้ 20 เนี่ย เหมาเลยนี่ สี่ไม้
ไป เฮาขึ้นรถพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม YouTube ช่องระน้อยกาฬสินธุ์นะครับ บ่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ระน้อยกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็พี่น้องครับ วันที่ 15 เปิดวงสาวน้อยเพชรแพงนะครับ อย่าลืม อย่าพลาด เป็นเด็ดขาดเลย เพราะว่าเฮา มีโชว์ใหม่ๆนะครับ หลายโชว์เลยสิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ มีโชว์ใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกปีอาจจะบ่มีโชว์ใหญ่นะครับ แต่ว่าปีนี้มีโชว์ใหญ่โชว์หนึ่งนะครับ หรือเป็นโชว์อีกอย่างนะครับ ถ้าไปเบิ่งมื้อเปิดวงเนาะ แล้วก็หลังจากนี้ก็สิเดินสายยาวนะครับสำหรับพี่น้องอยู่แถบทางต่างจังหวัดก็สิเพิ่นก็สิท่าว่าท่าบุญท่างานเขาเจ้าว่าเพิ่นจ้างสาวน้อยไว้หลายงานเด้ มีคนทักมา เจอกันหันว่าไลฟ์สดขึ้นนี่มีคนทักมาโลดเจอกันหม่องนั้นหม่องนี้เด้อแต่ว่าเฮาเนี่ยบ่รู้ดอกว่าเฮาเล่นอยู่ไสนะครับ เพิ่นก็สิทักว่า
เอานี่บ่ใส่บาตร
เจอกันตรงนั้นอุ้ยอยากใส่บาตรจังเลยอ่ะ
ใส่กับไปลงทำไม
ใส่อยู่ใส่เอาอันใดใส่
ปิ้งไก่ปิ้งหยังก็ซื้อไปว่ะ บ่หมูปิ้งเฮาไปกินเราซื้ออันนี้ให้เพิ่น
อ้าว
โอ้ย มึงก็สิใส่เบิดปิ้งหั่นเนาะ ถุงก็บ่ใส่ โอ้ยหิวข้าว พี่น้องเอ้ยหิวข้าว เริ่มท้องร้องแล้ว ตอนกลางคืนทำบาปตอนเช้ามาทำบุญ
ไป <laughs> แม่นมันต้องหาแนวลบละลบล้างกันไป
บาลานซ์บ่
ต้อง balance เราอาจจะแบบว่า ลบบาปที่เฮาก่อบ่ได้หลายดอก แต่ว่าเฮาก็
สิให้กูถ่ายคลิปให้กูขับรถนี่
จริงๆ ที่จริงเฮาก็บ่ได้ว่าเฮ็ดบุญเพื่อสิลบบาป
นี่เป็นหยังสู นี่บาปนี่ตาย
บาปมันบาปเพราะว่ามันนอนหลับ แต่ว่าเฮาแบบว่า เฮาอยากแบบว่า เฮ็ดบุญเพื่อให้ใจเบิกบาน ขอให้ผลบุญครั้งนี้อานิสงส์ให้เจ้ากรรมนายเวรจงเป็นสุขเป็นเถิดเถิด <laughs> อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นหยังเกาะ
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
เออ
แล้วก็ขอบุญกุศลครั้งนี้ดลบันดาลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ดลบันดาลให้ผู้สาว
ให้แล้วก็ผู้ล่วงลับ ไปถึงสุข โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายสุขภาพแข็งแรง <laughs> ให้ปู่ย่าตายายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ให้ผู้ที่ล่วงลับนะครับ ไปถึงสุขถึงสุข สิว่าจั่งใดมันก็บ่ถืกบ่ล่ะ
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ
ไปถึงสุขถึงสุข
นี่บ่เริ่ม
หัวขวนให้หยัง นั่นล่ะ
เอง
ให้ได้เป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า หันเกิดก็ให้เกิดเป็นลูกคนรวย อย่าสิลำบากคือข่อยตอนนี้
คันทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
คันสุข
ถ้ามีสุขก็ขอให้
พ้นจากสุข
ยิ่งขึ้นสุข เอา มึงสิไปพ้นจากสุขเฮ็ดหยังวะ
เออ
ถ้ามีความทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
โอ้ กูว่าให้พ้นจากสุข
โอ้ย เอาออกแล้วเลี้ยวไปทางไหนบ่นี่
สักแล้ว เอาพี่น้อง เฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ข้างซ้ายข้างขวา
เบิ่ง ผู้บ่าวจราจร แม่นหยังคือเอียงซ้ายเอียงขวา
ถามเราก่อนว่าไปถนนใหญ่ไปไส
ป๊าป๊า
ไปถนนใหญ่ไปนี่บ่ครับ
บ่ สิไปไส
สิไปถนนใหญ่แหม
ไปซุมแพ
เส้น
แพเพีย
เออ ไป
เมาค้างเดี๋ยวเจ้าเพิ่งเลิก
วะ
ฮะ
เพิ่งเลิกวะ
แม่น
แต่ว่าอันเมาค้างนี่บ่แม่นหมู่ข่อยดอก เบิ่งทรง เจ้าค้าคัก
อีหยังเจ้าหั่นล่ะ นอนบ่ซื่น
เจ้าค้าคักเมาค้าง
ธุระหยังสิมาเมาค้างจ้า
เบิ่งหน้าแล้วบ่แม่นหมู่ข่อยแล้วล่ะ
เหล้าก็บ่ได้กิน
เจ้าค้าคัก
เหล้าก็บ่ได้กินพร้อมเฮ็ด เจ้านอนบ่ซื่นข่อยว่า
บอกกูว่าลาวเมาค้าง
เนาะ บ่
คือคนเมาค้างให้
บ่ สิถามว่าเมาค้างสิตรวจแอลบ่หนู
โอ้ แม่นสิแม่น
อ๋อ เราเบิ่งหมอลำสอดแจ้ง
กูว่า กูตั้งแต่กูทายแล้ว แล้วกูว่าลาวเป็นเซ่ๆ กูว่า
เราตั้งใจว่าเราสิมาม่วนอยู่หน้าฮ้าน แล้วก็เอาเครื่องแบบมาเปลี่ยนอยู่หม่องวัด
เออ
ก็คือโรงเรียน เด็กน้อยสิไปโรงเรียนสิล่ะ เออ อยากมาเบิ่งหมอลำโรงเรียนก็ต้องไป ก็เอาชุดมาเปลี่ยนเลยเต้ยลาแล้วก็เปลี่ยนชุดอยู่ห้องน้ำวัดไปโรงเรียนเลย
โอ้ เออ เออ เลย
รู้ไหมไปนอนไหน
นอนไส
นอนโรงเรียนค่ะ
เออ เลย
อันนั้นเลย
อีนี่แสดงว่าพาเราไปนอน
โต๊ะ
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ